ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะที่อยู่ในช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาใหม่ ที่มาชื่นมาชมที่มาเมืองผลงานที่มาติดตาม ตัวเลขแนวทางในช่องเจ๊นางนำโชคเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับมือนี้แอดจะมาเว้าคุยหลังหวยออกนะคะ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย ออกไปที่ 994865 ล่าง 63 เลขหน้าครั้งที่ 1 602 หน้าครั้งที่ 2 247 เลขท้ายครั้งที่ 1 834 เลขท้ายครั้งที่ 2 989 นะคะ ตัวเลขแนวทางของเจ๊นางสายวิ่งสายลูดรับกันเป็นล้าน รับเงินล้านกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเข้าบนล่าง เข้าบนล่าง 865 เข้า 6 63 เข้าทั้งสองตัว แห้งค่ะกงวดที่แล้ว นี่ งวดที่แล้ว เข้าบนทั้งสองตัว แต่ว่างวดนี้เข้าล่างทั้งสองตัวแล้วก็เข้าบนอีก เป็นไดค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นได เป็นตาติดตามอยู่ได้เนาะค่ะเนาะเป็นตาติดตามอยู่ เป็นตาติดตามงวดที่42แล้วนะคะ งวดที่42เอามือสำนักต่อไปดูค่ะว่ามือนี้มีสำนักใดแน่เข่าเนาะค่ะเนาะที่อยู่ในช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เข้าทั้ง3ทั้ง6นะคะ เข้าทั้ง3ทั้ง6เลขล่างเจ๊นางหากับ3เจ๊นางว่าหาแล้วบ่เป็นตามาหามันดับ มา3ชน3อันนี้ก็ชน3คือกันเลขล่างก็ชน3คือกันท่านผู้ชมมึงดู มัน โดนๆจะมีเทื่อนึงนะคะโอเค ดูเลขจับคู่ เลขจับคู่นะคะตัวเลขแนวทางบน3กับ6แอดจับคู่ให้มี39 31 99 69 61 36 36มาเข่าล่าง ชุด3ตัว139 169 069ไม่เข้านะคะ ล่าง5กับ3ล่าง5กับ3แอดว่าหามันดับนะคะ เน้นที่3 3ก็มา36 63โมเมนต์36ก็ต้องโชคค่ะ63เนาะค่ะเนาะมาที่63 ออกที่ 63 นะคะ ไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของพ่อพรหม พ่อพรหมให้บน 36 63 63 เข้าเต็มๆ ล่าง 63 เต็มๆ เลยเข้าล่างนะคะ เข้าล่างเต็มๆ เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่เห็นบ่ แอดเว้าอยู่แล้วว่าตอนเว้ากับพ่อพรหมนะว่าพ่อ 9 เป็น 6 6 เป็น 9 ได้ แม่นอีหลีบ่ค่ะท่านผู้ชมนะ เห็นบ่ เพราะว่าเลขพ่อพรหมสิเป็นจั่งซี้ บนเป็นล่าง ล่างเป็นบน บาดนี้ตัวเลขแนวทางระหว่างบนกับล่างมันเป็นเลขตัวเดียวกัน แอดก็เลยว่าตัวกันควรสิกันไว้คือ 39 93 36 63 กันไว้เลย แม่นอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ แม่นอีหลีเห็นบ่ เอาต่อไป ของพ่อช่างคม พ่อช่างคมหลุดนะคะ พ่อช่างคมหลุด แต่ว่าเลขของหมู่พ่อช่างคม 6 มาทั้งบนทั้งล่าง งวดก่อนน่ะก็ 5 มาบนมาล่างคือกัน มาบนมาล่างคือกัน เที่ยวนี้ให้ 6 มา 65 บน 63 ล่าง ดู ท่านผู้ชมคิดเอา หาจั่งซี้มันหายากไปเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ หายาก เดี๋ยวแอดจะโทรหาพ่อช่างคมอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะโทรหาพ่อช่างคมอีกเทื่อนึง ดูต่อไป อาจารย์สารคามหลุดนะคะ อาจารย์สารคามหลุด ลุงหมาน ลุงหมานมาตอนแรก รูด 8 บน 8 มันก็เข้าหลักร้อย แล้วบอกว่าไผสายวิ่งสายรูดจัดไปเลย มาจริง ส่วนล่าง 1 กับ 3 แอดก็ว่าลุงหมาน ตัวเลขแนวทางของลุงหมานน่ะ 3 ชนกับของเจ๊นาง 3 จับคู่ดูสิ 3616 มันมา 63 865 ล่าง 63 นี่ มึงดูค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าเต็มๆ นะคะ ส่วนโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายว่า 3 กับ 1 หลุด จับบ่ถืก จับบ่ถืก แต่ว่าตัวรูดตัววิ่งเข้าคือเก่านะคะ เข้าคือเก่า เข้าคือเก่า ต่อไป อาจารย์สารคามหลุด อาจารย์วีระ อาจารย์วีระก็หลุดนะคะ ผลคือ 865 ล่าง 63 หลุดนะคะ อาจารย์ประสิทธิ์ อาจารย์ประสิทธิ์ลอง 5 มาที่ 65 นะคะ ลอง 5 มาที่ 65 ล่างหลุดนะคะ ล่างหลุด 63คนสารคามโค้งสุดท้าย เข้า8แต่ว่าเป็น8หลักร้อยหลักร้อยบน865ล่าง63เอาหลุดนะคะ งวดต่อไปนะคะท่านผู้ชมคะ งวดต่อไปติดตามเจ๊นางไว้อย่าลืมแชร์ออกไปท่านผู้ชมแชร์ให้แอดหลายๆเนี่ยแชร์ให้ผู้ละ5 6 7แชร์เลยให้แชทให้แอดได้เป็นช่องใหญ่นะหมู่เนี่ย แชร์ให้เนี่ยค่ะท่านผู้ชมขาตัวเลขแนวทางเข้าแต่ว่า ผลปรากฏว่ายอดวิวยังหน่อยอยู่ ก็ขอความเมตตา กรุณาจากท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแชร์ให้แอดด้วยนะคะแชร์ให้ด้วยนะคะ แชร์ แล้วก็กดติดตามไว้สำหรับผู้มาใหม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลข เด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้แอดเฮ็ดเลขล่างแล้ว เหลือเลขบน ยังไม่ได้ทำนะคะ เหลือเลขบนยังไม่ได้ทำ เลขบนยังบ่พอเหลือเลขที่มาชัวร์ ล้านเปอร์เซ็นต์ จะทำ มันจะมีของแอดมันจะมีเลขล่าง มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์คนละสูตรเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็เลขบน แล้วก็เลขบนต่างหากนะคะ งวดที่แล้วมันชนกันมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ก็3กับ6เลขบนมาบนล้านเปอร์เซ็นต์นี่ก็3กับ6คือกัน ส่วนล่าง ก็มา5กับ3 5ดับเหลือ3ตัวเดียว3นี่ เป็นอีหยังที่แบบอุ้ย เด่นอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะเด่นมากเด่นมากเด่นมาก มาอีหลีสมกับเราเด่นอีหลี เอาท่านผู้ชมอย่า ลืมติดตามแอดไว้นะคะแอดขอเวลาเฮ็ดตัวเลขแนวทางจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แอดน่าจะลงให้ท่านผู้ชมภายในมือสองมือนี่ล่ะขอให้พิจารณาคักๆก่อน สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแสดงความดีใจกับท่านผู้ชมที่ มีโชคมีลาภกันเนาะค่ะเนาะ เลข3ตัวแอดกับเขาด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดเฮ็ดชุด3ตัว ชุด3ตัว ชุด3ตัวนะคะเดี๋ยวเด้อให้แอดใส่มือ ชุด3ตัวแอดก็เข้า ชุด3ตัวก็เข้านะคะ เข้าตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชุด3ตัว แต่ว่าบ่ได้ลง เมื่อนี้ ติวเอ็นเน็ต ก็เลยมีเวลานั่ง คัดเลข3ตัว มีเวลานั่งคัดเลข3ตัวก็เลย ได้ เดี๋ยวแอดใจเมืองเดี๋ยวปสิว่าอยู่ไสนอเจนางปสิว่านี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ นี่มึงดู นี่ตัวเลขแนวทางของเจนาง เอาขยายให้ดูเลย นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ865ตรงๆเลย แอดซื้อ10คูณ10ค่ะแม่นผู้อื่นนี่ก็จะเอาได้เงินล้าน นะคะ เอาผู้ใดสนใจงวดต่อไปก็ทักมากันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ ซื้อเพื่อแอดน้ำพร้อมนะคะ แอดก็ซื้อตามภาษาคนเบียร์หน่อยห้อยหน่อยนะคะ พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำไปนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเฮา นะคะ แบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเฮาคือเก่านะคะ สำหรับท่านใดที่อยากเข้ากลุ่ม เพราะว่าอยู่ในกลุ่มแอดโยนลงไปให้อยู่ ตัวเลขแนวทางชุด3ตัว ลาวพัฒนา แล้วก็ชุดของ2ตัวล่างลาวพัฒนา แต่ไทยวันนี้ไม่เข้า แต่ว่าเพิ่นบอกเลขติดนี่เข้า ล่างเพิ่นบอกว่าติด3บนติด6ก็แม่นความเขาเจ้า <coughs> บอกเลขติดแม่น แต่ว่าจับคู่สำหรับงวดนี้บ่เข้า แต่ว่าเล่าเข้า นะคะเล่าเข้าเอาท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอ ทุกท่านทุกคน ให้สนับสนุนแอดต่อไปติดตามกันต่อไปเนาะค่ะเนาะ แอดก็จะหาตัวเลขแนวทาง มาฝากท่านผู้ชมคือเก่าเดี๋ยวแอดขออนุญาต เฮ็ดคำนวณตัวเลขแนวทางฝากท่านผู้ชมก่อนเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ